อย่าพากันไปหาเฮ็ดหาทำเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกต้นไม้ใส่นำคันแดนจังซี่ เบิ่งดู ไม้ยูคา ไม้กฐินเทพาหักลงใส่เขาเขาเจ้า จักมันหักตั้งแต่ยามใดผมก็เพิ่งมาเห็น จนว่าใบเหลืองใบแห้มหมดแล้ว ผมเพิ่งมาเห็นนะครับ นี่ ปลูกกฐินเทพานี่ใส่นำคันแดน พุ้นน่ะ ตั้งบักหลายต้น โอ้ย อย่าพากันไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแนว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ อันมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องว่านำคันแดนคันหยังมื้อนี้ อย่าสะไปหาปลูกนั่นปลูกนี่ใส่ มันบ่แม่นแนวดอก อันใดที่มันเกิดตามธรรมชาติ แต่พ่อแต่แม่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าอันที่เฮามาตั้งใจมาปลูกนี่ มันบ่แม่นสมควรนะครับ ถามว่าผู้ใดเป็นคนปลูกว่าซั่น คันแดนนี่คันแดนผู้ใด ก็คันแดนผมกับนี่นาใกล้เคียงกันนี่ล่ะ กับหมวดพอนาติดกันนี่ล่ะ ถามว่าผู้ใดปลูก ก็พวกผมนี่แหละมาปลูกไว้ก็เลย ผมก็อย่าทุกข์แล้วมาปลูก มันบ่ทันรู้จักหยังตะกี้ เอา คือตะกี้แต่งงานใหม่ครับพี่น้อง แต่งงานใหม่ 28 ปีแล้วนี่ ต้นนี้ต้นใหญ่แฮง กอดกับบ่หุ้ม ปลูกกฐินเทพาไว้ 28 ปี นำคันแดนแม่นหมดเลย เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับ มันเฮ็ดนามันก็เฮ็ดยาก บัดนี้นะเบิ่งนำคันฮากมันนี่ไปนำหมู่นี่เต็มหมดนี่ เฮ็ดหยังก็ยาก บัดนี้ก็มันเขามันก็บ่ค่อยอยากงามนะครับ มันคุม มันเอาไปมาแม่หักใส่นาเพิ่นเด้บัดนี้ สิได้ไปบอกเพิ่นจักมื้ออยู่ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแนว นี่คือคันแดนนะครับพี่น้อง นี่คือหลักแดน และก็นี่คือต้นกฐินเทพาที่ผมปลูกไว้เมื่อ 28 ปีขึ้นหลังนะครับ พี่น้องครับ เฮาบ่รู้ โดยความว่าเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาบ่รู้นะครับ นี่หลักแดน นี่หลักแดนมันก็แตกไปแล้วนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็คืออยู่กลางกับปกติแล้วบ่ได้มีปัญหา เฮามาปลูกไว้ตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆนะครับ เฮาบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ว่ากวาดบ่หุ้มแล้วนี่ กวาดบ่หุ้ม เบิ่งผลงานดูบัดนี้ มันจังไดบ่นี่ มันหักละ หักลงมาใส่เขาเพิ่นนี่ ใส่เขา จักมันแต่ยามใดผมก็บ่ได้ย่างมานี่จักเทื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาออก สิออกได้บ่ มันง่าใหญ่แฮง เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นนะครับ สิไปบอกเพิ่นอยู่เฮียนอยู่ว่าไม้รับลมทับเขาเพิ่นนะครับ บ่ จะไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันต้นกฐินเทพานี่ต้นหนึ่งบักใหญ่เลย ซ้ำกันเลย สองต้นนี่ซ้ำกันเลย มันอยู่คันแดนเลยนี่ ด้วยความที่ว่าเฮาบ่รู้เนาะ ตะกี้เป็นเด็กน้อย แต่งงานใหม่เขาเจ้าเอาพันธุ์ไม้มาให้ เป็นของหลวงนะครับ พันธุ์ไม้นี่เป็นของหลวง ได้มา 800 ต้น มึงเจ้าเบิ่งฮากมันดูพุ่นน่ะ ไปนำคันเทนี่ เอา เพิ่นให้มา 800 ต้น ก็เลยพากันมาปลูกผัวกับเมียสองคน กับยายสุกนะ เกือบ 30 ปีแล้ว พุ้นต้นนั้นก็บักใหญ่เลย ซ้ำๆ กันเลยล่ะ กอดบ่หุ้มนะครับ 800 ต้นผมเอามาปลูกไว้เบิดเลย นำคันแทมีเท่าใดปลูกให้เบิดเลย 800 ต้นนะครับ ห่างกันเมตรกว่าหรือ 2 เมตรจำบ่ได้ ข้อมูลนี่มันโดน แต่ก็ปลูก 800 ต้นเลย คันแม่นปีนั้นพอดีปลูกไว้ ปลูกช่วงหน้าแล้ง ไฟไหม้ครับพี่น้อง อันม้วนนี้บ่ได้ปลูกดอก ม้วนนี้ ต้นม้วนนี้มันเกิดของมันเอง เดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับ กับอันนาแดนกันว่าสิเอาจังใดนะครับเนาะ เพราะว่าผมบ่ได้ปลูก คันเพิ่นว่าให้เอาลงก็จะเอาลงนะครับ บัดนี้ ปีนั้นไฟไหม้ ไม้กฐินเทพานี่ 800 ต้น เหลือแค่นี้แหละ เหลือประมาณอาจจะถึง 10 ต้นหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับ ก็เลยเหลือส่ำนี้แหละนี่ ที่จริงปลูกเต็มหมดเลยนี่ นำคันแดนปลูกเต็มหมดเลยนะครับ ผมก็ยังนึกภาพบ่ออกเลยว่าถ้าสมมุติว่าปีนั้นไฟบ่ไหม้ กฐินเทพา 800 ต้นอ้อมนาเนี่ยมันสิเฮ็ดหยังได้ มันสิดำนาได้อยู่บ่ ต้นใหญ่คักแน่ครับพี่น้อง กอดบ่หุ้มเลย บักใหญ่เลยวันเถาะ พุ้นน่ะ เบิ่งดูมันลงไปข้างล่างพุ้นน่ะ เงามันน่ะ มันลงข้างล่างเลย ขนาดผมปลูกไว้เทิงคันแทพี้เด้ ไปเบิดนะครับ เบิ่งฮากมันพุ้นน่ะ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เสียหายครับ เสียหาย นาข้างเคียงเพิ่นก็คือว่าล่ะ มันคนไกลกัน พี่น้องกันก็เว้าบ่ได้เนาะ เฮาก็บ่รู้ เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาบ่รู้ แล้วอันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยบ่แม่นว่าปลูกเด้นี่ ฮากมันเด้นี่ ฮากมันถืกสับแล้วมันขึ้นมานำฮากแล้วนี่ หมู่นี่ขึ้นมานำฮากเบิดเด้นะครับ เนี่ย ขึ้นมาเลย หมู่นี่ก็ขึ้นมานำฮากมันนี่ คันบ่ออกนี่ โอ้ย จักสิจังไดพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยว่าแล้งนี้ผมสิให้เพิ่นมาเอาลง ให้เขาเจ้ามาซื้อเอานะครับ นี่เจ้าของว่าสิตัดเฮ็ดถ่านเอง คือจะบ่คือดอก เครื่องมือเฮาบ่พร้อม สิให้เขาเจ้ามาตัดลงนะครับ ต้นบักใหญ่ๆ หลักๆ เลยนี่ ประมาณสามสี่ต้นนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ นำคันแดนนี่ บ่สมควร บ่สมควรสิเอาหยังมาปลูก คันมันเป็นไม้แบบธรรมชาตินี่ ของเก่าตะเก่าตะแก่นี่บ่เป็นหยังดอกอันนี้ มันบ่ได้ว่ากัน แต่ว่าอันที่เฮาเอามาปลูกนี่นะครับ มันบ่สมควรนะครับ อย่างนี้ที่พวกผมปลูกไว้นี่มัน พุ้นน่ะ แล้วสิได้คุยกับเจ้าของนาทงนั้น เพิ่นอยู่กับพี่น้องกันนี่แหละ เพิ่นเป็นพ่อลุง ว่าสิเฮ็ดจังไดนะครับ สิให้ตัดลงบ่จังซี้นะ คันเพิ่นว่าให้เอาลงโลด ผมก็สิให้ซุมเขาเจ้าหารับซื้อไม้มาซื้อเอานะครับ มาตัดเอาเนาะ จังซี่แล้วนี่ เห็นบ่นี่ ไม้หักลงมา ลงมาทับเขาเพิ่น เพิ่นก็บ่ทันเห็น ผมก็เพิ่งมาเห็นมื้อวานนี่ เนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ อยู่แดนอยู่ใกล้กันนี่ เฮาต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับ ให้มันถูกต้องที่สุด อันนี้คือเว้าหั่นล่ะ เด็กน้อยมันบ่ฮู้จักความเนาะ พวกผมก็ได้แต่ก่อนนะครับ เฮาบ่รู้กฎหมาย แล้วเฮาก็บ่รู้อิหยังหลายๆ อย่างในสิ่งที่มันควรบ่ควรเนาะ มาที่นี่เฮาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว เฮาเห็นนั่นเห็นนี่หลายแล้ว เฮาก็เอามาแก้ไขนะครับ พี่น้อง แก้ไขให้มันถูกต้อง มันอยู่ใกล้กัน มันต้องให้มันถูกต้องต่อกันทุกอย่างนะครับ พี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับผม ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษาได้ครับ อันใดควรบ่ควรก็ นี่หลักแดน ควรบ่ควรพี่น้องก็พิจารณาเอา สำหรับผมก็รู้แล้วว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ถูกก็ต้องแก้ไขนะครับ พี่น้องครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เชียวไม้ขึ้นจากนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นในสิแล้ว มันง่ายใหญ่แฮง